งามคักงามแน่ฮือ ดอกไม้ข่อยแหม งามกระดอกกระเดีย งามอีหลี งามจริงๆงามจริงๆมันสิเฒ่ากันเฮาบ่ตัดออกกันนั่นเด้ มันก็แตกขึ้นใหม่ให้ อื่นจะเปลี่ยนอีกอันนั้นแหละ เปลี่ยนไปให้ มื้อนี้มันบ่ค่อยงามปานใด มันแห้งบ่ค่อยได้ตัดซะแล้วพุ่น
สองเมตร สี่สิบสาม
เสียดายดอกไม้ข่อยเด้ หลายโพดมื้ออื่นจั่งสิมาเปลี่ยนเอาใหม่ มื้ออื่นจั่งสิตัดไปใส่ให้เพิ่นอีก สองอันนี้ก็พอแล้ว หลาย ตรงนี้ สะอ่อนอ่อนซ้อนดอกไม้เจ้าของก็เป็นงามจ้ะ ดอกกระเตอร์สีขาวงามค่ะงามแน่พี่น้องทักทายเบิ่งแน่ งามบ่มุเจ้าว่าเฮ้ย